สวัสดีครับความเพียรห้าครั้งที่แปดนะครับมนที่ยีบเก้าลาดห้าร้อยนะครับบัตรนี้วันที่ยีบเก้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพัน ห้าเป็นวันที่8ที่ข้าพเจ้านายธนพลถุวสีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอคัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างตนื่อง้วยเทิน บทที่หนึ่งสมันตาจักกวาเลสุอัจฉตถราคัจฉันตุเทวตาสัทธามังมุนิลาจัาสะสุนันโตสักะโมคทังสักะเมจะูุเปสิลิคิลิสิตขาขระเตจันทลิเควิมานีทีเประเทจะคามี ตู้วณคหานีคาหาวัตุมหิเคเต,เตพุมมาจยันตุเทวาชระทธรบิสมยักขันตัพพนาคาติปท,ทันตาติเกยังมุนีวราจานังสาธาวโวเมสุนันตุธรรมะสัมาสมาาโลอายามัทันตาธรรมะสัมสมคาโลอายามัทันตาธรรมะสัมสมาคารโออยามัทันตาบทที่สอง นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามพุทธังสระนังกชามิธรรมังสระนังกชามิสังฆังสระนังกชามิทุติยัมปีพุทธังสระนังกชามิทุติยัมปีธรรมังสระนังกชามิทุติยัมปีสังฆังสระนังกชามิ ตติยัมป the so ิพุทธังสรนังขจามิตติยัมปิธรรมังสรนังขจามิตติยัมปิสังฆังสรนังขจามิบทที่สี่นัตถิเมสรนังอันยังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนัสัจจวัชนะโสติเมีมุตุสัพพทานัตถิเมสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนัสัจจวัชนะโสติเมสัพพทา นัตถิเมสันนังอันยังสังโฆเมสันนังวรังเอเตนัสสัจวัชนะโสติเมโหตุสัพพธา